พระศาสดาสังเกตเห็นสิ่งที่มีอยู่ตลอดในโลกธาตุ งั้นเอาจิตมาตั้งไว้นี่เลย อานาปา หลุดเมื่อไหร่ปุ๊บรู้ตัวทันทีอ๋อลืมลมแล้ว นะ นี่เป็นอย่างนี้ ทีนี้เมื่อเรารู้จักกรรมแล้วเนี่ยเราก็ เอาละเราจะพ้นจากกรรมได้แล้ว เพื่อให้เห็นว่า กรรมไม่ใช่เราก็คือขันธ์สี่ไม่ใช่เรา เมื่อเราถอนอุปทานจากขันธ์ทั้งสี่ และจากวิญญาณได้แล้วรวมเป็นห้าขันธ์นะ ระบบของกรรมก็ไม่มี ระบบนี้ทำงานด้วยการที่วิญญาณขันธ์หนึ่งเข้าไปตั้งอาศัยใน สี่ธาตุ ระบบนี้เรียกว่าสังคตธรรม ธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้คือเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏ เมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ขณะที่วิญญาณ เข้าไปตั้งอยู่ในธรรมธาตุใดธรรมธาตุหนึ่ง ไม่มีความคงที่ จะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ในนั้นตลอดเวลา เหมือนวิญญาณเข้ามาตั้งอาศัยในร่างกายเราเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงไหมมี เพราะขณะที่ร่างวิญญาณเข้ามาตั้งอาศัยในร่างกาย ผมก็งอกไปเรื่อยๆหนังก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกอนูทุกเวลา ทุกนาทีทุกชั่วโมงนะ เราจึงเดินไปสู่การ เสื่อมและการแตกสลาย การเปลี่ยนแปลงมีอยู่ในระบบธรรมธาตุทั่วโลกธาตุหมด ไม่มีอะไรหยุดนิ่ง พระองค์จึงเรียกระบบสังคตะว่าเป็นความไม่คงที่ ดังนั้นระบบธรรมชาติทั้งห้านี้เป็นความไม่คงที่ หรือเรียกว่าสังคตธรรมธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้ เมื่อมันมีความไม่คงที่ ในที่สุดของการเปลี่ยนแปลงและความไม่คงที่นั่นคือ แตกสลายหรือดับ หรือเรียกว่านิโรธ มีคนถามพระศาสดาว่าคำว่านิโรธนิโรธ หมายถึงนิโรธแห่งอะไรพระเจ้าค่ะ คือความดับความดับหมายถึงความดับแห่งอะไร พระองค์บอกว่า หมายถึงความดับแห่งรูป แห่งเวทนา แห่งสัญญาแห่งสังขารแห่งวิญญาณ ดังนั้นธรรมชาติทั้งห้านี้ นอกจากเสื่อมสลายแปรเปลี่ยนได้แล้ว ที่สุดของมันคือ ดับไปได้